ลูกตื่นกลางดึกไม่นอนยาวจากปัญหาไม่สบายตัวผ้าอ้อมเล็ดผ้าอ้อมรั่ว สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ การที่ลูกน้อยนอนยาวไม่ตื่นกลางดึกนะคะ เป็นความหวังแล้วก็เป้าหมายของคุณแม่เมื่อลูกน้อยอายุ 4 เดือนขึ้นไป แต่พี่กัลพบว่าหลายบ้านยังทำไม่สำเร็จค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยไม่นอนยาว และมักตื่นกลางดึกที่พี่กัลเจอบ่อยเลยนะคะ คือปัญหาลูกไม่สบายตัวจากความชื้นแฉะที่ผ้าอ้อมเล็ดผ้าอ้อมรั่วค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลจะมาบอกถึงสาเหตุ และก็วิธีการแก้ไขที่ทำให้ลูกน้อยของเรานะคะ ชื้นแฉะจากผ้าอ้อมเล็ดผ้าอ้อมรั่วค่ะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร พร้อมกับมาแนะนำผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะสำหรับสาเหตุที่ผ้าอ้อมมักจะมีปัญหารั่ว ซึม ไหล เกิดจากอะไรนะคะ พี่กัลได้รวบรวมมาให้แล้วดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เกิดจากปัญหาผ้าอ้อมไม่พอดีตัว ไม่กระชับกับตัวลูก ข้อที่ 2 ค่ะ ปัญหาจากการใส่ผ้าอ้อมค่ะ เนื่องจากว่าเวลาที่ใส่นะคะ อาจจะใส่หลวมหรือแน่นเกินไป การใส่ที่ไม่ได้มีการกางขอบเอว ขอบขาออก ข้อที่ 3 ค่ะ เกิดจากปัญหาที่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ใส่นะคะ ขอบขาไม่มีการตั้งค่ะ หรือว่าเป็นรูปแบบที่ไม่มีการตั้งของขอบขาค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ปัญหาเทปกาวนะคะ ที่ไม่แน่นค่ะ หรือการใส่ผ้าอ้อมที่หลวมเกินไปทำให้ลูกดิ้นนะคะทำให้เวลาที่ลูกนอนแล้วดิ้นนะคะ เกิดการเลื่อนหลุดนะคะ ส่งผลให้ปัสสาวะรั่วไหลออกมา โดยเฉพาะช่วงบริเวณด้านหลังค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะผ้าอ้อมที่ใช้อยู่นะคะ ซึมซับได้ไม่ดีค่ะ ไม่มีการกระจายตัวของปัสสาวะค่ะ เวลาน้องฉี่ไปตำแหน่งเดิมๆนะคะ ก็จะเปียกชื้นแฉะบริเวณตำแหน่งเดิมค่ะ และข้อที่ 6 ค่ะผ้าอ้อมล้นหรือผ้าอ้อมเต็มนั่นเองค่ะ ทราบสาเหตุกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังวิธีการแก้ไขค่ะ ข้อแรกค่ะ จากสาเหตุที่ผ้าอ้อมไม่กระชับกับตัวลูกนะคะหลวมเกินไป เราก็เลือกผ้าอ้อมนะคะ ที่มีขนาดพอดีกับตัวลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตว่าทำไมผ้าอ้อมถึงมีหลายไซส์ผ้าอ้อมทำมาเพื่อตอบโจทย์นะคะ การใช้งานที่เหมาะกับน้ำหนักลูกแต่ละช่วงวัยค่ะ เพื่อให้ใส่แล้วพอดีตัวนะคะ ไม่หลวมจนเกินไปค่ะ เราควรใช้ผ้าอ้อมแบบต่อเนื่องขยับไซส์ไปเรื่อยๆ ไม่ซื้อผ้าอ้อมเผื่อโตเหมือนซื้อเสื้อผ้านะคะโดยผ้าอ้อมนะคะสำเร็จรูปรับบี้ตัวนี้นะคะ ที่พี่กัลนำมาแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมีไซส์ให้เลือกนะคะ S M L XL แล้วก็ XXL ค่ะ ไซส์ S เนี่ยก็จะเหมาะกับเด็ก 3-6 กิโล ไซส์ M เหมาะกับเด็ก 6-11 กิโล ไซส์ L เหมาะสำหรับเด็ก 9-14 กิโล ไซส์ XL เหมาะสำหรับเด็ก 12-17 กิโล และก็ไซส์ XXL เหมาะสำหรับเด็กน้ำหนัก 15 กิโลขึ้นไปค่ะ วิธีการดูนะคะว่าผ้าอ้อมนะคะ เล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไป พี่กัลก็มีมาฝากค่ะ เล็กเกินไปนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราติดเทปกาวนะคะเราติดแล้วมันรู้สึกแน่นติดลำบาก อันนี้ก็แสดงว่าผ้าอ้อมเล็กเกินไปนะคะ หรือสังเกตเห็นรอยบริเวณขอบเอวขอบขานะคะ เป็นรอยแดงจากการใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป อันนี้อาจจะเกิดจากการแน่นเกินไปค่ะ แล้วก็วิธีการดูว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เราใช้เนี่ยหลวมเกินไปหรือเปล่านะคะ เวลาใส่เราก็ต้องใช้การทดสอบโดยการใช้นิ้วของเรานะคะ 2 นิ้วแบบนี้ค่ะ เข้าไปในขอบเอวค่ะ นี่นะคะ ถ้า ใส่เข้าไป2นิ้วแล้วมันดูหลวมใส่แบบสบายๆมากเกินไปนะคะก็แสดงว่าผ้าอ้อมเนี่ยใหญ่เกินไปรวมถึงนะคะให้สังเกตว่ามีปัญหาผ้าอ้อมเล็ดผ้าอ้อมรั่วนะคะหรือยังค่ะถ้ามีนะคะก็แสดงว่าผ้าอ้อมอาจจะขนาดไม่พอดีกับน้ำหนักลูกข้อที่2ค่ะเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่มีขอบขาตั้งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ปัสสาวะและอุจจาระไหลออกมาค่ะหรือว่าบล็อกปัสสาวะอุจจาระไม่ให้ไหลออกมานั่นเองค่ะอย่างผ้าอ้อมของรับบี้นะคะจะมีโครงสร้างที่เป็นขอบขาตั้งขึ้นค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็จะช่วยป้องกันปัสสาวะไม่ให้เล็ดรั่วไหลซึมออกมาค่ะและนะคะผ้าอ้อมนะคะของรับบี้ตัวนี้นะคะก็ยังมีรูปร่างลักษณะแบบ Q shape ค่ะ Q shape จะคุมขอบเอวขอบขาได้ดีค่ะป้องกันปัสสาวะเล็ดรั่วนั่นเองค่ะข้อที่3ค่ะเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เทปกาวแน่นนะคะและขอบเอวที่กระชับเพื่อป้องกันปัญหาเลื่อนหลุดนะคะเวลาที่ลูกน้อยของเราค่ะขยับตัวค่ะหรือว่านอนดิ้นนั่นเองค่ะ อย่างนี้นะคะต้องปะและต้องแน่นนะคะไม่หลุดออกนะคะ ต้องแน่นเลยนะคะ อย่างนี้นะคะนี่ขยับเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะคะแน่นมากจริงๆค่ะข้อที่4ค่ะเทคนิคการใส่ผ้าอ้อมค่ะซื้อผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมมาก็ต้องหลายยี่ห้อแล้วนะคะแต่ลืมนึกถึงเรื่องเทคนิคการใส่ค่ะเทคนิคการใส่ก็สำคัญมากค่ะก็อย่าใส่ผ้าอ้อมหลวมเกินไปนะคะเมื่อกี้กันแนะนำวิธีการดูไปแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่พี่กันเจอบ่อยคือบางทีเราใส่ผ้าอ้อมด้วยความรีบค่ะเกิดการพับเข้าไปด้านในของขอบขาค่ะแบบนี้ค่ะแทนที่จะกางออกนะคะพับเข้าไปด้านในปุ๊บปัสสาวะก็จะเลือดรั่วออกมาได้นะคะรวมถึงขอบเอวด้วยค่ะต้องกางออกมาให้หมดนะคะอย่าให้มีพับแบบนี้นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้ปัสสาวะรั่วออกบริเวณเอวนั่นเองค่ะและนอกจากใส่แล้วนะคะเราก็ต้องคอยตรวจสอบนะคะหลังจากใส่ว่าผ้าอ้อมเต็มหรือยังนั่นเองค่ะโดยผ้าอ้อมรับบี้เนี่ยก็จะมีแถบวัดความชื้นนะคะเป็นแถบสีเหลืองๆแบบนี้นะคะซึ่งถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนสีเป็นแบบนี้นะคะเป็นสีออกเทาๆดำๆอย่างนี้นะคะแสดงว่าผ้าอ้อมอันนี้มีเต็มแล้วต้องเปลี่ยนนะคะข้อที่5ค่ะเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะที่ซึมซับได้ดีรวดเร็วมีการกระจายตัวของปัสสาวะนะคะทันทีหลังจากที่น้องขับถ่ายค่ะก็จะช่วยลดปัญหาที่ชื้นแฉะนะคะหรือว่าปัสสาวะเล็ดปัสสาวะรั่วได้ค่ะอย่างผ้าอ้อมของรับบี้นะคะจะมีความสามารถในการซึมซับได้เป็นอย่างดียาวนาน12ชั่วโมงนะคะมีการกระจายตัวของปัสสาวะที่ดีรวดเร็วค่ะตัวผ้าอ้อมรับบี้นี้นะคะใช้ตัวดูดซับนะคะจากประเทศญี่ปุ่นค่ะดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าซึมซับได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะหมดปัญหาซึมซับไม่ทันเป็นก้อนบรรจุนะคะหรือว่าซึมซับช้าจนทำให้ปัสสาวะไหลออกบริเวณขอบขาขอบเอวค่ะซึ่งสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะเดี๋ยวพี่กันจะทำให้ดูนะคะเพราะพี่กันลองมาแล้วค่ะจึงกล้าทำให้คุณแม่ดูค่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะตัวของผ้าอ้อมสำเร็จรูปรับบี้เนี่ยเขาจะมีตารางบอกปริมาตรความจุของผ้าอ้อมเลยอย่างไซส์ S นะคะจุได้ที่ 500 ml หรือ 500 cc ค่ะ ไซส์ M จุได้ที่ 650 ค่ะ ไซส์ L 800 cc ค่ะ ไซส์ XL 900 cc ค่ะ และไซส์ XXL ค่ะ อยู่ที่ 1000 cc ค่ะ ซึ่งพี่กัลก็ได้ลองมาแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาจะแนะนำอะไรให้กับคุณแม่พี่กัลจะต้องลองก่อนนะคะ เป็นการทดสอบค่ะ นี่พี่กัลใส่ไป 500 ค่ะ ไซส์ S นะคะสำหรับ newborn นะคะ ใส่ไปแล้วค่ะ 500 นะคะ และจะบอกว่าตัววัดความชื้นเปลี่ยนนะคะ แต่ข้างนอกนี้ไม่แฉะค่ะ ด้านหน้าก็ไม่แฉะค่ะ สามารถจุได้ 500 ซีซีจริงๆ แต่ว่าพี่กัลก็ไม่แนะนำว่าให้แม่นะคะ ให้ลูกฉี่จนเต็มขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้น้องไม่สบายตัว เพราะว่าหนักนั่นเองค่ะ จึงแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนนะคะ แค่แถบความชื้นเริ่มเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แล้วนะคะ หรือเปลี่ยนบ่อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้หนักเกินไปนะคะ เวลาที่น้องขยับตัวอะไรเงี้ยอาจจะไม่สะดวกสบายค่ะ แต่วิธีการนี้ก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าผ้าอ้อมเนี่ยซึมซับได้มากจริง แล้วก็ซึมซับได้ดีจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซึมซับของผ้าอ้อมสำเร็จรูปรับบี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ากระจายตัวดีไหมแล้วก็เร็วไหมนะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะใช้การใช้น้ำสีฟ้านี้นะคะ แทนปัสสาวะลูกน้อยนะคะ โดยการใส่ไปนะคะ แค่ประมาณ 5 แก้วพอนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ พี่กัลไม่แนะนำให้ลูกใส่แบบปัสสาวะเต็มมากเกินไปเพราะลูกจะหนักค่ะ น้องจะฉี่ครั้งหนึ่งประมาณ 30 ml นะคะ ใส่ประมาณ 5 ถ้วยเนี่ยก็แทนการปัสสาวะของน้องสัก 5 ครั้งนะคะ พี่กัลจะใส่ลงไปตรงๆเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำสีฟ้าไป 5 ครั้งแทนปัสสาวะของลูก 5 ครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าผ้าอ้อมรับบี้นั้นนะคะ ชื้นแฉะอะไรไหมนะคะ นี่ ปื๊ด โอ้โห แห้งเลยนะคะ สนิทค่ะ ดีมากนะคะหลังจากทดสอบแล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปรับบี้ค่ะ ซึมซับได้ดีเยี่ยมค่ะ ซึมซับได้อย่างรวดเร็ว มีการกระจายตัวของปัสสาวะอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่เกิดการกระจุกตัวของปัสสาวะเวลาที่น้องขับถ่าย ส่งผลให้นะคะ ปัสสาวะก็จะไม่ออกมาเล็ดลอดออกมาเวลาที่ลูกน้อยนอนหลับนะคะ หรือเวลาที่ลูกน้อยทำกิจวัตรต่างๆค่ะ จึงมั่นใจได้ว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปจะช่วยลดปัญหาลูกน้อยตื่นกลางดึกจากการชื้นแฉะไม่สบายตัวค่ะ และผ้าอ้อมสำเร็จรูปของรับบี้นะคะ เขามีความนุ่มมากนะคะ แล้วก็ขอบขานะคะ ขอบเอวแน่นกระชับค่ะ มีขนาดให้เลือกหลายไซส์นะคะ ตามน้ำหนักน้องค่ะ อย่างเด็กแรกเกิดนะคะ ก็แนะนำไซส์ S นะคะ ซึ่งเป็นแบบแถบกาวค่ะ ก็จะใส่ง่ายสวมใส่สบายค่ะสำหรับลูกน้อยวัยทารกนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่สนใจผ้าอ้อมรับบี้นะคะ ตอนนี้มีจัดจำหน่ายแล้ว 2 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกทางเพจตามนี้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ ทาง Shopee ค่ะ ซึ่งทาง Shopee นะคะ ทางรับบี้ใจดีค่ะ มอบ CODE ส่วนลดค่ะให้กับลูกเพจพี่กัลค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะ CODE ส่วนลดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ